เรียบร้อยได้มาแล้วทุกคนน้ำหอม Enchant จากไลท์เจนนี่นะครับ เห็นเขาบอกว่าหอมนักหอมหนานะครับ สุดท้ายก็ต้องสั่งมาลองเอง แล้วตอนส่งมานะทุกคนกล่องนี่อย่างยับเลย อาจจะเป็นเพราะคนส่งนะดีที่เขาแพ็คมาดีนะครับเขาห่อ bubble กันกระแทกแยกมาให้ทั้งสองกล่องเลยนะ ถือว่าแพ็คได้ดีเลย แล้วเดี๋ยวเรามาดูกลิ่นน้ำหอมกันทุกคนว่ามันจะหอมอย่างที่เขาว่าเขาล่ำลือกันหรือเปล่านะครับ ตัวแพ็กเกจก็อย่างที่เราเห็นกันนะครับ คือมันมีความหรูหรานะ เอานะทุกคนมาทดสอบกันเลยครับกลิ่นนี่คือหอมหวานๆนะทุกคนเดี๋ยวฉีดกันดูครับ ถือว่าหอมเลยนะทุกคนราคาแบบแค่หลักร้อยอ่ะคือมันหอมเลยอ่ะทุกคน อ่ะ ฉีดใส่ผมด้วย นี่เราจะได้หอมทั้งตัวไงเวลาเราไปทำงาน ไปติดต่อลูกค้านะทุกคนเขาก็จะได้กลิ่นหอมจากตัวเรานะ ถือว่าเป็น first impression ที่ดีนะครับกลิ่นหอมนะทุกคนหอมแบบไม่ฉุนนะครับหอมแบบสะอาดกิน clean นะครับมีความหอมหวานนะครับมันเป็นน้ำหอมของผู้หญิงแหละแต่ผู้ชายก็สามารถใช้ได้สำหรับผมนะครับกลิ่นหอมของน้ำหอม Enchant ตัวนี้นะ ถือว่าผ่านเลยครับใครอยากได้นะทุกคนตอนนี้มีโปรเจนนี่อยู่นะครับคือซื้อ 1 แถม 1 นะครับในราคาแค่ 2 แบงค์แดงมีทอน ผมปักตะกร้าให้นะทุกคนไปจิ้มกันได้เลย